จริงๆจุดเริ่มต้นมันคือ การค้นหาตัวเองอะค่ะ การเข้ามาอยากรู้จักตัวเองอยากจะสื่อความกับสังคมหรือใครก็แล้วแต่ผ่านภาษาแบบศิลปะ อย่าเรียกว่าสอนดีกว่าเราคิดว่ามันเป็นพื้นที่ที่ พอเราได้ไปทดลองทำงานที่อื่นแล้วเราอยากมาแชร์ประสบการณ์เราก็มีคนที่เขาอาจจะประสบการณ์น้อยกว่าแล้วเขาสนใจในทิศทางแบบเราเราก็อยากเข้ามาพูดคุยด้วยแล้วเราก็แลกเปลี่ยนกันแต่ว่ามันไม่ใช่การสั่งสอนแบบว่าคุณทำอย่างนั้นสิคุณทำอย่างนี้สิมันไม่ใช่มันคือพื้นที่ของการแชร์ความรู้จริงๆเขาอาจจะรู้มากกว่าเราในด้านหนึ่งแล้วเราก็เอ้ยอันนี้มันน่าสนใจเราก็แลกเปลี่ยนกันได้อะไรเงี้ย เราคิดว่าอาจารย์มีเวลาในการสอนน้อยลงแล้วก็ไปทำถูกบีบให้ไปทำ paper มากขึ้น คือคุณต้องเข้าใจก่อนอาจารย์สอนศิลปะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือเป็นอาจารย์สอน practice อย่างเราเนี่ยเราเป็นอาจารย์สอนศิลปะ หน้าที่เราไม่ใช่แค่สอนหน้าที่เราคือผลิตงานศิลปะ ทำไมเราถึงกลายเป็นว่าไอ้หน้าที่ผลิตงานศิลปะถึงเป็นหนึ่งในหน้าที่เพราะว่า ศิลปะมันคือเรื่องของประสบการณ์ คุณจะสอนใครได้มันไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือแล้วมาเล่าให้ฟังแต่มันเกิดจากกระบวนการในการเข้าไป ทำงานเข้าไปหาคำตอบเองจริงๆทั้งในเชิงปฏิบัติและในเชิงการอ่าน คราวนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่านอนหลับตื่นหนึ่งแล้วทำได้ อย่างงานที่เราแสดงอยู่ตอนนี้เราใช้เวลาหมด3ปี แต่ว่าเวลาทั้งหมดเนี่ย แน่นอนว่าหลักมันก็ต้องมีการสอนด้วยใช่ป่ะ สองส่วนนี้ก็หนักแล้ว ตอนนี้ไอ้การเรียกร้องหน้าที่ของอาจารย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่สองส่วนหลัก มันถูกเพิ่ม อะไรอีกมากมายเรากับเราเป็นแบบซูเปอร์แมน superwoman หรือว่า superhuman ซึ่งมันไม่ใช่ แล้วมันไม่ได้ทำให้ องค์ความรู้มันเติบโต ไม่ได้ตายตัวแบบนั้นอยู่ที่คุณถนัดคุณชอบอะไรคุณก็ไปฝึกฝนด้านนั้นแล้วก็สร้างโอกาสให้ตัวเองเพราะว่า คุณอยู่ในประเทศที่มันไม่มีโอกาสมากนัก ตลาดเราเล็ก ถามว่าเรารู้จากไหนตลาดเราเล็กก็ดูจาก ไอ้ภาพรวมของคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในวงการ มันยังมาไม่ครบเลยถ้าจะพูดไปแล้วก็คือจิ๊กซอว์ไม่ครบ รัฐไม่ได้ส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนศิลปินมากเพียงพอนะคะ มันก็ทำให้ศิลปินต้องตะเกียกตะกายมาก แต่ว่าพอตะเกียกตะกายแล้วแสดงงานแล้ว แกลเลอรี่ก็มีจำกัด นักสะสมก็มีจำกัดอีก รัฐเองก็จำกัดจำเขี่ยงงบให้กับ ไม่กี่คนมันก็อยู่กันแบบเหมือน กึ่งพิกลพิการนิดๆอ่ะ ถูลู่ถูกังกันไปอ่ะ มันก็ทำให้เราอยู่ในโลก ใบเล็กๆของเราไป ซึ่งมันไม่ work เท่าไหร่ มันดูไม่มีอนาคตสำหรับรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นปัจจุบันด้วย เพื่อนร่วมวงการไอ้ศิลปะมันมีเสน่ห์กับเราอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากเล่นอยากพูดอยากสื่อความอยาก ฝึกสมองของเราแต่ว่าโลกใบนี้มันไม่ใช่มีเราแค่คนเดียว แต่ว่าศิลปะพาเราไปมีเพื่อน แล้วเพื่อนเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรที่แชร์ประสบการณ์กันคุยกันเนี่ยมันคือตรงนี้แหละที่มันสำคัญ